สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกๆคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนนท์ชัย รถดั้มครับผม ตอนนี้อยู่ ปั๊มปตท.นครพนมครับผม นี่ เป็นรถในเมืองมือหนึ่งครับ เป็นรถดั้ม ไอเป็นรถดั้มสายบุญมือหนึ่งครับผม เห็นครับ รถ
แม่งรอจ้า
พี่แบงค์ซีรีส์ครับผม รถคนดัง TikTok ครับคันนี้ เดี๋ยวจะสิไปถ่าย detail
รวมพลคนโกแถวนครบัดนี้ แม่งรถข่อยคือเหลืองเหรอวะ
แมนเหลือคือเขียวตัว
คือแขวเจ้าฮะ ผมรู้เจ้ามื้อเช้านี่เจ้าบ่ได้แปรงแขวมา
บ้าแบงอยู่
นี่ครับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง ก็ได้แต่
ฮะ โอ้
โอ้ดังแล้ววะ
ไปแหละ ออกก่อนแม่ถ่ายวิดีโออยู่นะ ไปครับเริ่มสิไปเอา
ใส่แนวลงสตอรี่เราค่อยไป ได้ครับคอนเทนต์ผู้น้องเอาเนาะ
ไปแล้วครับ เสียเจ้าอี้ครับผม บ้า แบงซีรีส์ครับผม ไปแล้วครับผม ไปครับเขาก็ได้ ตามคนเพิ่นไปคือบ่ทันเพิ่น มื้อนี้ก็เป็นวันที่13 เมษายนครับผม อยู่ทาง นครเพิ่นมีกระผาป่า บริจาคถวายทรายให้โรงเรียน บ้านคำเฒ่าบ่ และไอ้ ป๋าทางพี่เพิ่นก็เลยชวน กับคนฮู้จักนั่นล่ะครับ สิให้เพิ่นชวนมา ก็มีโอกาสได้มานำเพิ่นแล้วครับผม งานแรกแล้วนี่ งานมีตติ้งบ่ บ่แม่น เขาเอิ้นมีตติ้ง งานถวาย งานกฐินผ้าป่าของ อันนี้ก็สิเป็นงานแรกของผมเลยล่ะ บ่เคยมา โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันครับผม ไป นำก็บ่ทันฮะนี่ ได้ละ กำลังสิขึ้นไปเอาทรายกันครับผม รถจักคันวะ หกคัน น่าสิหกคันครับ อยู่นี่ บ่รวมที่แบบเขาเจ้าไปก่อนหน้า ไปแล้วครับ ทางหน้ามีแต่คันจวดๆ เอา ภาพบรรยากาศครับผม เดี๋ยวผมต้องรีบเข้า เพราะว่า โอ้ อยู่นี่ นี่ครับ ถึงบ่อแล้วครับผม ถึงบ่อทรายแล้ว ที่สอง อาซี่ก็ได้ใจ นี่ครับผม อ๋อ ไม่เอา นี่ครับผม ห้าคันบ่ หกนี่หว่า เออ หก นี่ครับผม บรรยากาศ <coughs> เอ้า ทางหลังมาอีกคันหนึ่งครับ โอ้ย โปดโปดอยู่ ตอนนี้กำลังไปเคลียร์กันอยู่ครับ เดี๋ยวสิแอบรถจักหน่อยนะ โอเค ไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปจ่ายค่าสายก่อนว่าซั่น โอเคนะ